มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับปลานานี่ครับ นี่ครับ Hunter ZX อีกแล้วครับ นี่ครับตีเลาะๆย้ำๆนี่ครับในชายนานี่ครับในชายสั่งข้าวนี่ครับ น้ำท่วมใหม่ๆครับ ปลาช่อนมันดุนะครับ ใครที่จะหาซื้อเหยื่อนะครับลองมาค่ายนี้ครับ Hunter ZX สีส้มครับ ปลาก็จะกัดทุกสีครับคันที่ใช้ก็จะเป็นคันโคนอตจากค่าย Hunter ฝากติดตามผลงานด้วยครับ